สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปี 66/67 ชงนบข.ธันวาคมนี้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ตอนนี้ต่างก็พากันลุ้นกันว่า สรุปแล้ว เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท จะได้ข้อสรุปเป็นอย่างไร แล้วชาวนาจะได้เงินช่วยเหลือหรือไม่ และทางอีสานตอนนี้ ข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะคะ บางที่ก็ได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว ข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ ข่าวสารมีดังนี้ เงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 1,000 บาทสำหรับปี 66/67 กำลังจะได้ข้อยุติแล้ว โดยได้รับการยืนยันจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ออกมาระบุว่า เงินช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพข้าว ไร่ละ 1,000 บาท คาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ต้นเดือนธันวาคม ปี 2566 นี้ ภายหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ครั้งล่าสุด ได้เบรกโครงการเอาไว้ และสั่งให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูเรื่องการลดต้นทุน การปลูกข้าวของชาวนา ทั้งกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ และตัวแทนจากสมาคมชาวนาไทย เพื่อดูว่าจะสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้เท่าไหร่ และหากมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 1,000 บาท ก็ให้เสนอกลับมาที่ประชุมนบข.อีกครั้ง อย่างไรก็ดี เมื่อพิจารณาจากรายละเอียดของมาตรการเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งเสนอเข้าไปในการประชุมนบข.นัดแรกแล้วนั้น พบว่ามีรายละเอียดของโครงการที่น่าสนใจ ขอสรุปข้อมูลไว้ดังนี้ วัตถุประสงค์ของการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ 1. ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร สามารถดำรงชีพอยู่ได้ 2. เพื่อลดต้นทุนการผลิต ให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น 3. เพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท อยู่ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/2567 วงเงิน 56,321 ล้านบาท มีเกษตรกรเป้าหมายอยู่ 4.68 ล้านครัวเรือน ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาท มีช่วงเวลาการจ่ายเงินตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ปี 2566 ถึง 30 กันยายน ปี 2567 สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์นะคะ จะต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2566/67 ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตร สำหรับแผนการจ่ายเงินนั้น กำหนดรายละเอียดขั้นตอนไว้ดังนี้ 1. กรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรผู้ปลูกข้าว ปี 2566/67 กับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่งให้ธกส.สำนักงานใหญ่เพื่อเริ่มจ่ายเงินให้เกษตรกร 2. ธกส.สำนักงานใหญ่บริหารจัดการข้อมูลและโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามหลักเกณฑ์ของโครงการ 3. ธกส.สำนักงานใหญ่ประมวลผลและรายงานการโอนเงินช่วยเหลือให้กรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ต่อไป ตามแผนจะเริ่มดำเนินการหลังจากที่ประชุมครม.และคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มีมติเห็นชอบและให้ธกส.ดำเนินโครงการไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2567 ต่อไป สรุปง่ายๆนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั้น คาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ต้นเดือนธันวาคม ปี 2566 นี้ หรือต้นเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ทางช่อง JURAPORN Let's GO จะมานำเสนอ อ่านข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ